สบายดีพี่น้อง พบกับช่องสาวรจนาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง สาวเอื้อยจ้า
ยามนี้น้ำ
สั่งน้ำปั่น
สบายดีพี่น้อง
สาวหยัง
สาวโดน
สาวดอนคนงาม
สั่งน้ำปั่น
ผู้นี้เด้จ้ะ
บ่าวสวัสดิ์วันนา
หนังสูงสูงเลยพี่น้องเอ้ย
จ่ายเงินนี่เฮ็ดได้หน่อย
ส่งมันมา
แล้วเนี่ยถุงหนึ่งกับ
มาสั่งน้ำปั่นพี่น้องเอ้ย น้ำปั่นก็คิวหลายพี่น้องเอ้ย แม่ค้าจนลง
คือถ่ายเอา
แม่ค้าก็แม่ค้าคนงามพี่น้องเอ้ย
ตื่นมาจะบ่ได้อาบน้ำ ขายดี
ขายดีโพด ขายดีเป็นพิเศษนะ
จามหัวใจพี่น้อง ยำบ่หลายพี่น้อง มันขายดี
บ่แม่นกดไว้ในนี้เนี่ยได้แท้
ยังบ่ได้เอาจักอย่าง
เจี้ยยังยาวเหยียดอยู่
น้ำให้หน่อย
นี่แหละได้มาก่อนที่ยังไม่ได้เปิดงาน เปิดใหม่
เปิดใหม่ เปิดวันศุกร์
บ่โดนเนาะ
แต่พ่อมลูกค้ายังหลายหั้นแหละ เพิ่นเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย ฮ้านเพิ่นเปิดใหม่ มาสนับสนุนเพิ่นเด้อพี่น้อง ชื่อฮ้านก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
เปิดใหม่บ่มีชื่อ
เอาสาม
อันเดียวกัน
เอาส้มบ่
แม่
เอาส้ม
อันเดียวกันเบิด
เอาซาบักนาวเบิดบ่ แม่นสบาย
อย่าแม่ค้าสับสน
แล้ว
เอาอันกะเพราโอวัลตินถุงหนึ่ง
เขาเราจังเท
อันนี้ให้พัชนะ
ได้ให้แล้ว
ให้เรานี่ เออ
สี่ถุง
เออ
ได้ เด้อเพิ่นละ
แม่ก็เลยเข้าไปก็ดีนั่นแหละ ออกมาจนบ่ได้เห็น
ปูเขาเด้อตั้งให้แล้วพี่น้อง
ฮัลโหล
ยัง
ยัง แป๊บนึงอะ กำลังเฮ็ด
รอเด้อ รอ
ฮะ
ไอจีชมพูกับ
เด็กน้อยให้
ตายโรคบาด
อันปั่นโกโก้เจ้าหาบ่ ข้าวแต่บ้าน เขายากกันนะ ต้องบดสั่งพร้อมกันติ ตามคิว
มันไม่ใช่หายละ
เราติดตาม
เอายัง
เบิ่งลูกค้าเพิ่นน่ะพี่น้อง
ไอ้น้ำปั่น
สาวรถมายืนถ่าเนี่ย 3-4 นาทีเนี่ยยังบ่ได้ สาวเอื้อยเอาไปก่อนเลยพี่น้อง
ไข่มุกยังบ่มีเด้อ
ของแซ่บของนัว
ยังมีแต่วุ้น
ตำบักหุ่งก็ตำบ่นี่ ตำบักหุ่งบักแตง
ไข่มุกยังบ่มี ยังมีแต่วุ้น
ข่มุกเขาก็สิสั่งไข่มุก
อันผู้มักไข่มุกนะกะ
เธอถ่ายฉันทุกคนจะถ่าย
เมื่อวานนี้ชื่อนะใช่ปะชื่ออยู่ปากซองป้าดโคตรแท้
เธอแซ่บแต่กินเพอเมื่อคืนนี่ป้าที่จะพะเลงน้ำก็ดอกกระดี่อะไร
เออเมื่อคืนนี่จงไว้ฉันจักลูกจะบอก
เออ
บ่ทัน
บ่คิดเห็นหน้า
พี่น้องเมื่อคืนนี่ผู้นางมาพี่น้องได้ซาลาเปามาฝาก
ผู้นางมาได้ซาลาเปามาฝากเราลืมฉันเลยสองถุงอีก
กินดูไม่ค่า
สองถุงแล้วพี่
สองถุง
จะกินอะไรเด้อ
น้องสองแล้ว
ข้าวโพดแล้วที่บอก
มาเด้อมาเด้อจะได้ฮ้อนๆนะ
เพราะว่ามื้อนี้เห็ดมื้อแรกได้น้ำมันนี่นะปกติเลยบ่ทันได้เห็ดซ้ำ
นั่น
แสดงว่าซิมเป็นคนแรกแมันบ่
ซิมซิมถ้ามันบ่แซ่บให้เราเติมน้ำอีก
กับพิเศษแล้วว่า
กินเบิ่งแล้วก็
ซิมคนแรกกับพิเศษแล้ววะ
แต่ว่าคันทางนั้นนะมากินแต่น้ำ
มาถ่ายแล้วก็โปรโมท
มาได้ใช้นี่
ปุ๊บ มาแต่ทางปากซอง
บ้านนะจ้า
บรรณาจารย์
ลองลองลอง
แม่ค้าสิเป็นวิน
แม่ค้าสิเป็นวินน้ำอันนาวฮะนี่เลยพี่น้อง ชิมพี่น้องชิม
แจ้งอย่างบ่เด้มันแดด
อร่อยก็สั่งหลายได้
โอ้ยสามนะพี่น้องอีกถุงหนึ่ง
สามแล้วสามแล้ว
เงินประทันจ่ายพี่น้องชิมก่อน
กินก่อนกินก่อนดิ
เป็นอะไรเป็นอะไรผู้ซิม
โอ้ยทางก็ได้
ชาวดอนเป็นอะไร
มันคือบ่แตกเธอ
แคบอยู่ ผ่านผ่าน
อืม
พี่น้องทางมาได้พี่น้อง
อืม แนวลั่นอะไรยังบ่ได้พ่อผู้น้ำโมนะ
พ่อบูก็มาได้นะบูพี่น้องเดี๋ยวเข้าใจครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เอายังไงก็
ครบครบครบขอบใจขอบใจ
ทงหนึ่งจะได้จ่าย แต่เลี้ยงทงหนึ่งจ่าย
ทางให้เท่านี้เธอ
พันนะมาก่อน
สดชื่นพี่น้องเอ้ย
แต่เลี้ยงทงหนึ่งก็มาให้แม่แม่เอาเงินไปไว้แล้ว
จะเรียงนะทงหาค่ะ
กับโอนตินทงหนึ่ง
เอาซิมซิมเธอ
เบิ่งซิมมันก็เด้อพี่น้องเอ้ย
5,000 แล้ว60,000ก็ได้เงินให้
ถ่ายรูปเลยว่า
ไปอวดมั้ง
เอามาตัวก่อนต้นจะมาใส่เงินแล้วก่อนต้นนั้นยังบ่ทันได้จ่ายต้น
ชุมเชลมัน ถ่ายรูปเลยเดี๋ยว
โอ้ยสดชื่นด้วย
ฮ่าเนาะ
สดชื่นเลย
แซ่บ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 
ก็ได้เลี้ยงแล้วก็เห็ดโลดก็ได้ไปส่ง
จากฮ้อนๆก็กลายเป็นเย็นๆเนาะ
มันจะยำได้ยำน้ำ
พร้อมกันเลย
อันนี้ได้ขึ้นหน้าขึ้นตา
ก้อนนี่
จ่ายเงินพี่น้อง มาบอกแม่ค้าว่ามาอันมาจ่ายเงิน
บอกไม่ข้างมาใจเงินด้วยมัน
บอกแม่ค้ามาจ่ายเงินบ่เห็นไม่มาเก็บเงินนะพี่น้อง
เอาเดี๋ยวนี้เล็บไปข้าวใหม่ ข้าวอยู่ยันเธอเว้านำเหมือนเนาะ
แย่งยันเขาแย่งซีนพี่น้อง
แต่ผู้ก็ยังสองคนอยู่เพิ่นนี่นะสิริสิริมาก่อน
เออน่าจะภาพไปใส่ดอกบ่ได้กินอดโผซ้ำช้านะ
ขี่ซ่า ขี่ซาซ่า
ทั้งแนมหาผู้ถามทางเพิ่นแน่ยันแต่บ่ทันพ่อผู้ทางนี้สิริสิริมา อันนี้แห่งในนี่
ข้าวเลยเนาะข้าวนะ
อ้าวเห็นว่าเพิ่นมีผู้อะไรกันเนาะบ่อีต้นประคาจักดี้
เอาไปเอามา ขี่ตามรถฮุนไดเขาควรกลุ่มๆก็สิให้ ตามหลังเขาอยู่หักบ่เนาะ
ใบน้อยบ่มีบ่ ใบมา 50ใบ
บ่มี
อืมบ่มี
มีอยู่
มึงมีอยู่ดอก
นี่
แน่
พี่น้องกำลังสาวโนดกำลังเสริมสวยเสริมงามกับสาวทอน
ใช่หลับจะเงินเห็นบ่ ต้องจ่าย
เขากล่องพี่น้อง
ถ่ายรูปพี่น้อง
แอปจักหน่อย
แอบไปอ้างผู้พี่น้องเอ้ย
ว่าสมมติว่าเช็คอินอยู่นี่อยู่ใช้เมืองจำพรบอกเมืองจำพร
เช็คอินเช็คอินเมืองจำพร แม่นบ้านดอนเค็งเมืองจำพรพี่น้อง แล้วล่ะบ่เธอเช็คอินเรียบร้อย พู้นทั้งดูทั้งเช็ก
อ่างเขานะ
แบบว่าโปรโมตร้านแบบว่าโปรโมตร้านร้านใหม่ร้านตั้งใหม่บ่
กูโมกู อะดูเออโปรโมทห่านให้เรา
แซ่บพี่น้องแซ่บบ่ อืม
เก็บ
อืม
ก่อน
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่นโปรโมตตัวเองพี่น้องไว้โปรโมตร้านชื่อร้านแนวใดนี่นะ
มันเข่งบอก
ห่านยัง
ชื่อร้านแนวใดคือบ่เห็นชื่อร้านวะ
ถ้าสิพ่อตั้งชื่อให้ใหม่เลยนะเฮานี่นะ
อืม
ห่าน
ร้านแม่ค้าตาหวานบ่
ขายดี
ขายดีโพดโพพี่น้อง
พี่น้อง บ่อนขายอันโทรทัศน์หรือบ่อนอีหยังพี่น้องมาเบิ่งนี่พี่น้อง คือหลายหน่วยแท้เนี่ย
ขออนุญาตเนาะ มาขายเครื่อง
<laughs> ผู้ขายกับเฮ้ยสิมีผู้มาซื้ออยู่บ่เนาะอันนี้
เจ้าของเรือนเขาบ่อยู่พี่น้อง
ปะปะปะ
ไปค่ะสิบ่ หนีก่อนหนีก่อน
สะออนมาห้องเขาเจ้าพี่น้อง มาห้องเขาเจ้านะพี่น้อง สะออนจะซื้อได้สะรถบ่ได้เอาได้พี่น้องสะออนจะซื้อไปไปไป
ไปเด้อเด้อเด้อ เกาะปืนอุ้ย
อุ้ย อันนี้พื้นเป็นพี่น้องเพิ่นไว้อัน
จักสิสร้างพี่น้องยาน
ดังพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาจนเมื่อยเฮาก็ฮอดพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิใกล้ๆอี
จนไม้แข้งพี่น้อง
โต เป็นตาอยู่อะลี
มีใครเนี่ยเขาอยู่เย็นเว้ยเย็นสบาย
ฮอดผูเลยพี่น้องตามหาผูจนฮอดพี่น้องเอ้ยวันนี้ฮอดคักฮอดแน่พี่น้องเอ้ย
มานั่งที่ก่อนถ้ารถเมื่อย
อาจับกล้องเลยเถอะ
อะไร
เฮาบ่ทันหยุดเลย เบิ่งสภาพเฮา
ป๊าดพี่น้อง
เหือเฮาเห็นผูเลย
ถามผู้ติผู้บ่าวผู้ไทยพี่น้องบ่าวผู้ไทยเหรอวะ
ก็ผู้ไทยให้ฟังดีกว่าเพราะเฮาก็เป็นภาษานั้น
เออผู้ไทยว่าโม่นได้ผู้ไทยว่าโม่นได้พี่น้อง
บ่เลย
ว่าผู้บ่าวก็แล่นหนี <laughs> เขาจะพี่บ่าวไม่ทางเด้อ
นั่นน่ะแล้วจะเฮามา อีหยัง
ป่วยนั่นแน่มึงไง
เธอหยุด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  แม่นชาติพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเอาหมากพริกมาฝาก มาฝากมาฝากป้าเพิ่น
เจ้า เจ้านี่ตัวไปเฮียนนะฮะ
อ๋อเรียนโดนแล้วไปเรียนแต่โดนแล้ว
พู้น นี่ก็หลายสุดแต่พอแห้งไปนะ
เออ จบแล้วบ่มนั่นไปเรียนใหม่นะ
จบสูตรใหม่อีกแล้วนี่ก็ไปได้จักมื้อบุ
ไปตั้งอยู่หันใช้จบมา
ตัดเลยแหละบ่ได้ยังบ่ได้
หั้นน่ะ
ตัดในเฮือนนะบ่
เห็นห้าง
พอสิไปเฮียนน้ำลาวอยู่เด้
อ๋อไปรถละไปอยู่ของเรา
แต่มือใหม่แบบมันยันจับลงเดินมันสั่นเด้โอ้
ต่อยมาข้ามไปใส่
ก็ว่าอยู่เรือนอยู่ทางใดเรือนอยู่ทางใด
ญาติกันนั่นแหละ
ก็คุ้นๆหน้าอยู่ก็คันเพิ่นบ่ทักนี่ก็สิบ่จื่อพี่น้องผู้บ่าวตัดผมแต่กี้พี่น้อง
บ่เคยเนาะ
อยู่แต่อยู่ปากช่องเพิ่นไปเรียนปากช่อง
จืดเนาะชาวว่าว่าภูนะ
คันว่าเรื่องผู้นี่
แต่ว่าชะนีแล้วเพิ่งบ่จื้อใช่ป่ะถามชะนีเลยฉันถามผู้เลยจื้ออู้ทำหน่ายคนเลยฮะ
ธรรมดาเรื่องผู้
เย็นนั่นนี่
เฮาจักหยาดเฮาเนาะดอด เราเอาแล้วเฮ้ย
บ่ได้ญาติผู้บ่าวคัดทักก็เลยสืบต่อ
จักหยาดเฮาให้
เอาไปเสียป่ะ
<laughs>
เจ้า
โอ้ย <laughs>
เจ้าเด้
เย็นนะเด้
โอ้ยเย็นพี่น้องพูดต้นพร้าวสองคู่โอ้ยอยู่นำกัน ป๊าดบรรยากาศอันนี้ทุ่งนานาเจ้าบ่นี่นะ
แม่ แม่อยู่แถวนี้แหละหาเจ็ดแปดเก้าหาครับ
อันนี้บ่แม่นติซั้น
อันนี้ของเขาเจ้า
คืออยู่ติดกันนี่คือบ่แม่น <laughs>
อ๋อ
ข้าวงามพี่น้องป๊าดโถเนาะ
บาทครับ
ทุ่งก็กว้างพี่น้องบักกว้างๆเนาะ กว้างคักพี่น้อง โอ้ต้นพร้าวโอ๊ยมะพร้าวไผ่บ่อันนั้นน่ะ มะพร้าวไฟ นี่ก็คือเรือนพี่น้อง บรรยากาศ
สำรวจเบิ่งก่อน
เบิดแล้วบ่ต้องสำรวจ
สำรวจเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งของเฮา
โอ้ ในไสก็สิเอาไปฝากนะฮึ
ของเฮาน่ะยังอยู่ได้นั่นๆๆของเฮาน่ะยังอยู่
พี่น้องมาเบิ่งมาอ้างมาโชว์ของเพิ่นยังพี่น้อง
ยังหวานอยู่ได้ของเฮาได้แล้วนี่แล้วฉันคนมันหวาน
อืม หวานคัก
เย็นเด้
เย็นคักพี่น้องเย็นคักกินอะดี
ไม่ทำโกย
เบิ่งพี่น้องเพิ่นเห็นผู้แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พี่
ไม่คำโก
ไม่ทำเกย
น้องเอ้ย ญาติชาวรถดิพี่น้องเอ้ย ชาวรถแล้วบ่แพ้เพิ่นบ่เพิ่นญาติยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
มาคือหลายพี่น้อง สะระเบื่อยนะ <laughs>
เขาเอาไม่ ไม่อีกอย่างเลยเขา
โอเคปิดคลิปไปเด้อ
ไม่ทำเกย
พี่น้องเอ้ยฝากไว้ก่อน
ทางร้านก็คิด
ฝากบักพริกไว้
มาฮอดบ่อนอันสิอันเอาพริกมาให้เลยนะพี่น้อง
ไม่คำโก
แต่ว่าบ่เห็นลาว
แต่บ่เห็นลาวผากไว้น้ำลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละโทรมักพริกนี่ผู้สิฮับเลยพี่น้อง
ถือใจเธออยู่ดอกพ่อผู้บ่าวเธอว่ะ
ผู้ บ่าวเด้อพี่น้องเอ้ย ว้าว คลิปนี้ขอจบไปชำนี้กันเนาะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องสาวโรดเด้
ผู้บ่าวก็ขี้อาย
อพี่น้อง
อยากให้คนเบิ่งไลน์แซ่ลงหน้าเฟซ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวขี้อายแต่พี่น้องเอ้ย
สบายด
อายผู้สาว
ี